เมนูอาหารของเด็กๆวันนี้ค่ะทุกท่าน ก็คือข้าวผัดค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตัวนี้ค่ะ จะเห็นว่า Tui จะหั่นแครอทเล็กๆใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็หั่นไส้กรอกชิ้นเล็กๆใส่ไปด้วยค่ะ เพื่อหลอกให้เด็กๆมากินข้าวผัดค่ะ แล้วก็สลัดผักใบเขียวค่ะ จะเห็นว่า Tui จะใส่แค่แตงแครอทแล้วก็ผักสลัดค่ะ ส่วนน้ำสลัดค่ะ Tui ได้ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเองเลย นี่เลยค่ะ Tui จะใส่น้ำมัน แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ แล้วก็ตามด้วยครีมนิดนึงให้มันมันๆค่ะ ทักทายแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านจาก Tui แล้วก็ครอบครัวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ Tui อยู่คนเดียวค่ะทุกท่าน หลังจากที่ Tui ทำกับข้าวไปให้ลูกๆทั้งสามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รวมทั้งสลัดด้วยค่ะ อย่างที่ Tui ให้แฟนคลับดูไปก่อนหน้านั้นค่ะ เดี๋ยว Tui จะมาเล่าเรื่องที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ที่เกิดขึ้นกับตัว Tui เลยค่ะทุกท่าน Tui มาย้อนคิดดูแล้ว เออ มันใช่นะ แต่ก่อนเราทำยังไง เดี๋ยวนี้เราได้แบบนั้นค่ะทุกท่าน แต่ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ มีหลายๆท่านค่ะ ชม Tui เข้ามาว่าน้อง Tui เป็นผู้หญิงที่โชคดี สาธุ ขอบคุณมากค่ะ รับพรนี้ไว้ จริงๆแล้วชีวิตแต่ก่อน Tui เป็นคนที่ลำบากนะคะ ลำบาก มันมีแบบที่ว่าลำบากน้อย ลำบากมาก แล้วก็ลำบากสุดๆค่ะ ชีวิตของ Tui แต่ก่อน Tui ลำบากสุดๆค่ะ สุดๆจริงๆ ถึงขั้นไม่มีเงินกินข้าว บางทีกินข้าวเปล่าก็ร้องไห้ไปด้วยค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะทุกท่าน เรื่องจริงค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ผ่านมา 17 ปีแล้วค่ะ แต่ Tui ก็ไม่เคยลืมเลยค่ะ ว่าชีวิตแต่ก่อน Tui เป็นคนอย่างไร หมายถึงว่า Tui เคยประสบปัญหาอะไรมาบ้าง วันนี้ Tui ก็เลยคิดทำกับข้าวแล้วก็คิดไปด้วยค่ะ เออ มันจริงนะ มันกลับมาหาเราทุกๆอย่างเลยค่ะ อะไรที่เราเคยทำกับแฟนคนแรกไว้ค่ะทุกท่าน เดี๋ยว Tui จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เหมือนกับยังไงคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนาะ แต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ถ้าจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ค่ะ แต่ Tui เต็มใจอยากจะเล่าให้แฟนคลับทุกท่านฟังค่ะว่ามันเกิดขึ้นกับตัว Tui จริงๆค่ะ แต่ก่อน Tui ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เป็นพนักงานสาวโรงงานเย็บผ้าค่ะทุกท่าน แล้วทีนี้ Tui ก็ได้แฟนเป็นคนไทยค่ะ แฟนคนนั้นเป็นคนโคราชค่ะ ก็ขอเจาะจงแค่แฟนคนนั้นของ Tui คนเดียวนะคะ Tui ไม่ได้หมายถึงรวมคนโคราช ผู้ชายโคราชทุกคนค่ะ หมายถึงแฟนคนแรกของ Tui เท่านั้นค่ะ เขาเป็นคนที่หน้าตาดี ดีมาก เขาเป็นคนขาว Tuiก็เป็นคนยังไงคะ ผิวค่อนข้างจะคล้ำเนาะ ช่วงนี้จะเห็นว่าผิวใสๆค่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะทุกท่าน เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวนั่นเองค่ะ ถ้าอากาศหนาวผิวก็จะใสๆขึ้นมานิดนึง แต่ถ้ากลับเมืองไทยเมื่อไหร่ค่ะ จากผิวใสๆกลายเป็นผิวที่เข้มๆดำๆด่างๆค่ะ ปรับไปตามสภาพอากาศค่ะ เนาะ มาเล่าต่อค่ะทุกท่าน ไม่นอกเรื่องค่ะ <laughs> โทษทีค่ะ นอกเรื่องไปนิดนึง Tuiเป็นคนที่ผิวเข้มเนาะ คนผิวขาว Tuiคิดดูแล้วนะ เขาก็จะมักได้แฟนคนผิวเข้ม มันตรงกันข้ามนะ แต่ก็ไม่ทุกคู่เสมอไปค่ะ มันเป็นแค่บางคู่ หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นความคิดของเราก็ได้ค่ะ เขาเป็นคนหน้าตาดีค่ะทุกท่าน ตอนแรกๆเขาก็นิสัยดีนะ แต่พอนานๆไปค่ะ เริ่มออกลาย เริ่มออกลายหลายๆอย่างค่ะ ไม่ใช่แค่มีแค่อย่างเดียว ขอพูดอีกครั้งค่ะว่า Tuiไม่ได้หมายถึงผู้ชายไทยทุกคนค่ะ หมายถึงแฟนคนแรกของ Tuiเท่านั้นค่ะ ถ้าคนไหนฟังแล้ว อุ๊ย มันไม่ใช่นะน้อง Tui ผู้ชายไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคน ก็ออกความคิดเห็นได้ค่ะ แต่ Tuiไม่ได้หมายถึงผู้ชายไทยรวมทุกคนค่ะ ตอนแรกๆค่ะ นิสัยเขาก็ค่อนข้างจะดีเนาะ ไปๆมาๆค่ะ ทุกท่าน เริ่มออกลายค่ะ ออกลายแบบที่ว่าเกาะผู้หญิงกิน พูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆค่ะ ตอนแรก Tuiก็ไม่รู้นะ ตอนแรก Tuiก็จับไม่ได้ เพราะว่ายังไงคะ เขาทำตัวได้เนียนมาก จนแบบ Tuiไม่รู้สึกเลยค่ะว่าเขาไปมีผู้หญิงใหม่ค่ะ แต่สุดท้าย Tuiมารู้ค่ะ และก็ที่สำคัญกว่านั้นค่ะทุกท่าน ก็คือ เอาเงินจากผู้หญิงคนนู้นไปเปย์คนนี้ เอาเงินจากผู้หญิงคนนี้ไปเปย์คนนั้น เอาเงินจากเมียน้อยคนนู้นมาให้ Tui อะไรอย่างนั้นค่ะ Tuiก็ไม่รู้นะ แต่ไปๆมาๆ มีวันหนึ่งค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาถึงห้องเลยนะ ขึ้นมาถึงห้องเลยค่ะทุกท่าน แล้วก็มาบอกกับ Tuiว่านี่ก็เป็นเมียของเขาอีกคนหนึ่ง Tuiก็อึ้งนะ ณ ตอนนั้น เขาบอกว่า สามีของเธอได้เอาโทรศัพท์ฉันไป เออ แต่มันก็จริงนะ ตอนนั้น Tuiเห็นว่าโทรศัพท์ของเขามันเปลี่ยนนะ แต่ Tuiก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะ ความไว้ใจค่ะทุกท่าน ความรักที่เรามีให้เขาค่ะ เราไม่เอะใจเลยสักนิด ผลสุดท้ายเรามาจับได้ค่ะทุกท่าน Tuiยอมรับว่าผู้ชายคนแรก คนไทยนะคะ Tuiรักเขามาก Tuiรักเขามากจริงๆค่ะ ทำงานทุกวันเพื่อที่จะเอาเงินมาให้เขาค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากขนาดไหนค่ะ แต่ก็สู้ทำงานเพราะว่าเรารักเขาไงคะ เรารักในตัวเขาค่ะ คือพูดไปแล้วก็มันยังมีเวรกรรมต่อกันนั่นเองค่ะทุกท่าน เวลาทำงานเสร็จค่ะ เราก็รีบกลับบ้าน เพื่อที่ว่าเราจะมากวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำกับข้าวรอเขาค่ะ แต่เขานั้นก็คือไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วค่ะทุกท่าน ไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใคร พูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเรารักเขาค่ะ เราทุ่มเททุกๆอย่างค่ะ แม้กระทั่งเงินทุกบาททุกสตางค์ ผู้ชายคนนี้ติดผู้หญิงด้วย ติดการพนันด้วย ติดผู้หญิงไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่การพนันนี้ติดมากมากเลยค่ะ เขาติดแบบสุดๆเลยค่ะทุกท่าน ติดแบบที่ว่าหลอกเอาเงินเราเพื่อที่จะไปเล่นการพนันค่ะ ตอนนั้นตุ๋ยซื้อสร้อยคอให้เขาบาทหนึ่ง ด้วยความที่ว่าเรารักเขาค่ะทุกท่าน เราให้เขาหมดทุกบาททุกสตางค์ พูดอย่างนี้ก็ว่าได้ค่ะ ผลสุดท้ายเขาเอาสร้อยนี้ไปขายแล้วก็ไปเล่นการพนันค่ะ หยอดตู้ค่ะ ตุ๋ยยังจำได้เลยค่ะ ว่าเขาเอาเล่นหยอดตู้จนหมดไม่เหลือแม้แต่บาทแต่สตางค์ค่ะ ส่วนตุ๋ยตอนนั้นไม่มีตังค์แม้สักบาทค่ะ สุดท้ายเราก็ได้เลิกลากันด้วยยังไงคะ เราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แต่ว่ามันมาถึงจุดทางตัน พูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หนี้สินมอเตอร์ไซค์ที่เขาซื้อเราก็ไปค้ำ สุดท้าย ย้อนความหลังนิดหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วตุ๋ยก็ได้พูดเรื่องนี้แล้วค่ะครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ตุ๋ยมาทำกับข้าวแล้วตุ๋ยก็มาคิดย้อนหลัง เออ มันใช่จริงๆนะ ตุ๋ยก็เลยมีไอเดียค่ะว่าจะมาเล่าให้แฟนคลับทุกท่านฟังอีกค่ะ สุดท้ายค่ะ บริษัทรถค่ะ ที่เราได้ประกันให้กับยังไงคะ แฟนของเราค่ะ มาหาแม่ค่ะ แม่ก็อ่านจดหมายไม่ออกเนาะ ให้เพื่อนบ้านอ่านให้ค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็อ่าน เขาก็บอกว่าให้ตุ๋ยเนี่ยเอาเงินไปใช้หนี้เขา ถ้าอย่างนั้นเขาจะมายึดบ้าน เพื่อนบ้านอ่านแค่นั้นเลยค่ะ คุณแม่ร้องไห้เลย ตุ๋ยยอมรับว่าแต่ก่อนตุ๋ยเป็นคนที่รักผู้ชายคนนี้มาก ตุ๋ยทุ่มเททุกอย่าง แต่สุดท้ายยังไงคะ การที่เราทุ่มเทมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ดีกลับคืนมา หรือมันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราทุ่มเทกลับคืนมาก็ได้ อะไรประมาณนั้นค่ะ สุดท้ายเราเลิกกันค่ะทุกท่าน เพราะว่าหนี้สินมอเตอร์ไซค์ก็ตามมาแล้วค่ะ เราเลิกกันแบบที่ว่าวันนั้นตุ๋ยยังจำได้ค่ะ ตุ๋ยเก็บเสื้อผ้าให้เขาค่ะ เราไม่ได้ทะเลาะกันเลยค่ะทุกท่าน เราตัดสินใจกันดีๆค่ะว่าโอเค เธอไปซะ ไปอยู่กับผู้หญิงคนนู้นคนนี้คนนั้น คนไหนก็เรื่องของเธออะไรประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวหนี้มอเตอร์ไซค์ตุ๋ยจะขอเป็นคนจ่ายเองค่ะ ตุ๋ยพูดอย่างนี้นะ เขาก็เลยไปค่ะทุกท่าน เราก็เลยต้องโอเค ตัดปัญหา พูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตัดสินใจที่จะแยกทางกันค่ะ ตุ๋ยยังได้หิ้วกระเป๋าพาเขาขึ้นแท็กซี่ไปเลยค่ะ เขายังมองหน้าตุ๋ยอยู่เลยนะวันนั้น สุดท้าย ตุ๋ยก็ได้ตัดสินใจไปหาพี่สาวค่ะ ไปขอยืมเงินพี่สาวค่ะ หน้าด้านค่ะ ก็ยอมรับว่าหน้าด้านนะคะ ถ้าเราไม่หน้าด้านเราก็คงไม่มาถึงจุดนี้ พี่สาวก็ให้เราค่ะ ก็ขอบคุณพี่สาวอีกครั้งค่ะ ที่ช่วยเราในวันนั้นค่ะ เงินจำนวน 60,000 ค่ะ ที่ Tui ได้เอาไปโปะหนี้มอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ถึง 60,000 ค่ะ แต่ว่าไหนจะเป็นดอกเบี้ยอีกค่ะ หลายๆ อย่าง ค่าทงค่าทวงอะไรก็ว่าไปค่ะ มันก็เลยขึ้นถึง 60,000 ค่ะ Tui ก็ได้อาศัยอยู่กับพี่สาวสักพักหนึ่งค่ะทุกท่าน แล้วทีนี้ Tui ก็ได้เจอกับคริสเตียนค่ะ อยู่กับพี่สาวก็อยู่ห้องกับเขาเฉยๆ ค่ะ กินแล้วก็ใช้เงินของเรานี่แหละค่ะ เราก็ยังทำงานเดิมค่ะ ทำงานเย็บผ้าเหมือนเดิมค่ะ ที่ดาวคะนองค่ะ Tui ไม่แน่ใจว่าโรงงานที่ Tui เคยทำมันปิดตัวไปหรือยัง แต่ครั้งล่าสุดที่ Tui ผ่านมันก็ยังอยู่ค่ะ Tui ก็คิดว่าตอนนี้บริษัทนี้ก็น่าจะยังอยู่ค่ะ สุดท้าย Tui มาได้เจอกับคริสเตียนค่ะทุกท่าน Tui มาคิดย้อนหลังดูแล้วนะ สิ่งที่ Tui เคยทำกับแฟนคนแรกมันกลับมาหาตัว Tui หมดเลย พูดแล้วก็จะร้องไห้นะคะทุกท่าน เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะได้สิ่งที่เราเคยทำดีๆ กับคนแรก แต่ว่าคนแรกไม่ได้ตอบแทนเราอย่างที่เราทำให้เขา แต่กลับมาได้กับคนที่สอง Tui รักคนแรกมาก พอ Tui มาได้สามีคนปัจจุบันเขารัก Tui มาก เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ Tui เคยให้ ที่ Tui เคยทำงาน ตอนที่ Tui มีแฟนคนแรก Tui ให้เขาหมดเลย เหมือนกันค่ะ คริสเตียนเวลาเขาทำงาน จะว่าเขาให้ Tui ไหม ก็คือเขาไม่มีความลับเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ เหมือนกับว่าให้เราหมดเลยนั่นเองค่ะ เขาจะยังไงคะ เงินส่วนมากเขาจะเก็บไว้ใช้กับครอบครัวค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาให้เราหมดเลยค่ะ อะไรที่ Tui ไว้ใจแฟนคนแรก สามีของ Tui คนนี้เขาก็ไว้ใจ Tui กลับคืนมาค่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเราเคยทำอย่างไร เราจะได้รับอย่างนั้นกลับคืนมาค่ะ พอ Tui คิดย้อนหลังไปแล้ว Tui ก็อึ้งนะ เออ มันจริงๆ ด้วย สิ่งที่เราได้รับทุกวันนี้ เราเคยทำกับแฟนคนแรกไว้ค่ะ รักเขามาก เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เขา ยอมทำทุกอย่างให้เขา ทุกวันนี้เราได้กลับคืนมาค่ะทุกท่าน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กลับคืนมาจากแฟนคนแรกของเราก็จริง แต่ว่าสามีทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ ทำเหมือนกันเด๊ะกับที่ Tui ทำกับแฟนคนแรกเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ยังไงคะ ไม่น่าเชื่อนะ แต่มันก็เป็นความจริงค่ะทุกท่าน อันนี้ Tui เล่าความจริงนะ ว่า Tui เคยประสบแบบนี้จริงๆ ความดีค่ะทุกท่าน ถึงแม้ว่าเราจะทำความดีค่ะ แต่คนอื่นไม่เห็นเราก็รู้ค่ะว่าเราได้ทำความดีค่ะ Tui เชื่อนะว่าคนที่ทำดีสักวันมันจะได้ดีอย่าง Tui ค่ะ Tui ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่นโรยด้วยกลีบดอกกุหลาบมาแต่ก่อนค่ะทุกท่าน Tui เพิ่งมาเจอเมื่อ Tui ได้แฟนคนที่สองนี่เองค่ะ ว่ามันย้อนกลับมาหา Tui หมดเลยค่ะ พูดไปแล้วก็ขนลุกนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นความฝัน แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นความจริงค่ะ เป็นความจริงว่า โอเค สิ่งที่เราเคยทำนะ แต่ก่อนมันย้อนกลับมาหาเราหมดเลยค่ะทุกท่าน Tui เชื่อค่ะว่าคนที่ทำดีค่ะ ถ้าไม่วันนี้ก็วันหน้าค่ะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา เหมือนกับตัว Tui เลยค่ะ Tui ไม่ได้ชมตัวเองนะคะ แต่ Tui คิดย้อนหลังดูแล้ว มันใช่จริงๆ เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเคยทำไว้แต่ก่อนนะ ตอนนี้มันย้อนกลับมาหาตัวเราแล้วค่ะทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาเล่ายังไงคะ ความคิดของ Tui เองนะ ส่วนแฟนคลับคนอื่นอาจจะคิดว่า เออ มันไม่ใช่นะ คนที่ทำไม่ดีก็ได้ดีเยอะไป อันนี้ Tui ก็ไม่เถียงค่ะ 100 คนก็ 100 ความคิดค่ะ ล้านคนก็ล้านความรู้สึกเช่นกันค่ะทุกท่าน Tui แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้แฟนคลับทุกท่านฟังเท่านั้นเองค่ะว่า Tui เคยประสบอะไรมาบ้าง กว่าที่ Tui จะได้มานั่งอยู่จุดนี้ค่ะว่าเราเคยผ่านอะไรที่ลำบากมาก่อน พูดว่าผ่านอะไรลำบากไหม มันยิ่งกว่าลำบากอีกค่ะทุกท่าน แต่ตอนนี้ชีวิตของเรากลับดิ่งขึ้นไปแบบยังไงคะ สุดๆ เลยค่ะ เนาะค่ะทุกท่าน ทำดีค่ะทุกท่าน Tui สนับสนุนค่ะ ให้ทำต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับมันในวันนี้ แต่วันหน้าเราก็อาจจะได้รับมันก็ได้ค่ะ ให้กำลังใจค่ะทุกท่าน สำหรับคนที่คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีค่ะ Tui คิดว่าสักวันคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณทำกลับคืนมาแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ Tui ขอตัวลาแฟนคลับไปแค่นี้ก่อนค่ะ เป็นคลิปที่จะพูดว่าไร้สาระไหม มันก็ไม่ได้มีสาระอะไรแต่อย่างใดค่ะ เพียงแค่ Tui อยากจะมาเล่าค่ะว่า เออ แต่ก่อน Tui เคยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ และทุกวันนี้ Tui ได้รับมันมาค่ะ ได้รับมันคืนกลับมาหมดเลยค่ะ อะไรที่ Tui เคยทำกับแฟนคนแรกไว้ ตอนนี้สามีของ Tui เขาก็ให้ Tui กลับคืนมาทุกๆ อย่างเลยค่ะทุกท่าน อันว่าขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะ เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ Tui ก็ไม่ได้ห้ามให้คนอื่นคิดตาม Tui พูดตาม Tui แต่อย่างใดค่ะ ลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ